มาดูปัญหาบนท้องถนนกันบ้างโดยเฉพาะทางโค้งถนนรัชดาช่วงหน้าศาลอาญาคนเรียกกัน้ว่าโค้งร้อยศพนะ
ค่ะ โอ นี่เห็นข่าวว่าสิบวันคนเสียชีวิตสี่ศพอ่ะ
ฮะ โอ้นะแล้วคุณนันสิผ่านบ่อยคุณผู้ชมเคยผ่านแล้วเห็น
เออ อืม
ตรงบริเวณต้นโพที่เขาเอาชุดไทยไปไหว้เอาม้าลายไปไหว้ไหม
เออ แล้ววันนี้เขามีการแถลงเพราะว่าทางวิศวกรรมสถานเนี่ยลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบดูซิว่าตกลงแล้วเนี่ยถนนมันมีความโค้งผิดปกติหรือเปล่า
เออ ครับ
คือวิศวกรรมการถนนเนี่ยมันก่อสร้างผิดหลักอะไรยังไงหรือเปล่านะคะปรากฏว่าขณะที่ไปตรวจสอบวันนี้คุณสุทธิวัฒน์มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตอนที่ลงไปตรวจสอบพอดี
ครับ อืม
เออ
เออเป็นรถยนต์สองคันชนกันในจังหวะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยเนี่ยนะครับทางวิศวกรรมสถานรวมทั้งกทมที่เขาไปสำรวจพื้นที่แล้วพาผู้สื่อข่าวไปดูจะแก้ไขยังไงให้เป็นรูปธรรมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทางท้องถนนนะครับติดตามได้จากรายงานเรื่องนี้ครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ศพแล้วศพเล่าที่ต้องสูญเสียจากอุบัติเหตุในจุดเดิมซ้ำๆที่บริเวณทางโค้งบนถนนรัชดาภิเษกขาเข้าตรงข้ามกับศาลอาญาจนหลายคนเรียกจุดนี้ว่าโค้งร้อยศพ ตุ๊กตาและผ้าหลากสีที่มีผู้คนนำมาวางเรียงรายบนเกาะกลางอาจจะช่วยให้สบายใจได้ในความรู้สึกแต่ในความเป็นจริงจุดที่เกิดอุบัติเหตุในทางวิศวกรรมถือว่าเป็นลักษณะของโค้งหลังหักหรือ broken back curve คือเป็นถนนที่มีสองโค้งต่อเนื่องที่ถูกเชื่อมโยงด้วยเส้นตรงสั้นๆถ้าหากใครไม่ชินทางหรือติดประมาทขับรถมาด้วยความเร็วสูงเกินกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมักจะไม่สามารถควบคุมรถให้อยู่ในแนวช่องจราจรได้จนทำให้หลุดโค้งได้ง่ายๆ
ความเร็วนี้เป็นตัวจักรที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเราลดความเร็วได้ ตามที่ถนนเขาได้ออกแบบไว้ คือไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุบัติเหตุรุนแรงที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสก็จะหายไปหรือลดลงอย่าง มหาศาล
ไม่ทันสิ้นเสียงสัมภาษณ์ที่โค้งร้อยศพก็เกิดอุบัติเหตุให้เราเห็นกันจะๆเมื่อรถคันหลังขับมาด้วยความเร็วแล้วก็เบรกไม่ทันอัดท้ายคันหน้าที่ขับมาด้วยความระมัดระวังในช่วงทางโค้งยิ่งตอกย้ำให้เราเห็นชัดว่าโค้งหน้าศาลอาญาคือจุดอันตราย หากดูจากสถิติในปีนี้เพียงแค่เก้าเดือนเกิดอุบัติเหตุแล้วมากถึงเกือบสามร้อยครั้งและแค่เดือนกันยายนเดือนเดียวเกิดอุบัติเหตุเกือบห้าสิบครั้งและมีผู้เสียชีวิตถึงสี่ศพ หลังจากเกิดเรื่องกทมและวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยลงพื้นที่สำรวจเพื่อร่วมหาแนวทางแก้ไขสิ่งที่วสทแนะนำคือให้กทมยกพื้นถนนช่วงโค้งด้านนอกให้สูงขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงที่รถนั้นจะหลุดโค้งและปรับพื้นผิวจราจร ด้านกทมก็ยอมรับสิ่งที่วสทเสนอนั้นเป็นสิ่งที่กทมก็คิดไว้แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องเป็นแผนที่ถูกนำมาใช้ในระยะยาว ส่วนในระยะเร่งด่วนช่วงทางโค้งจะมีการติดตั้งเครื่องหมายป้ายบังคับความเร็วเพิ่มมากขึ้นให้ผู้ใช้รถนั้นสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน
เบื้องต้นณวันนี้ information อาจจะไม่เพียงพอก็อาจจะต้องมีเรื่องเส้นสีเครื่องหมายอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยเข้ามาเติมเต็มเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในปัจจุบันก่อนส่วนเรื่องการปรับปรุงกายภาพที่อาจจะต้องใช้งบประมาณหรืออะไรเนี่ยสำนักการโยธาก็อยู่ระหว่างดำเนินการในเรื่องนี้ลักษณะการปรับปรุงของกายภาพถนนเนี่ยเราจะพบว่ามีสองประเด็นนะครับลักษณะถนนของถนนในเมืองเนี่ยจะมีข้อจำกัดจะไม่เหมือนถนนที่อยู่นอกเมืองอย่างเช่นทางหลวงนะครับสายนอกเมืองเชื่อมเมืองต่างๆหรือทางพิเศษการเท่าโค้งการอะไรต่างๆเนี่ยข้อจำกัดของการออกแบบถนนในเมืองก็จะเป็นลักษณะ จะยกซุปเปอร์หรือจะเปลี่ยนลักษณะยกสูงอะไรเนี่ยอาจจะทำได้ยากกว่าถนนที่อยู่นอกเมืองนะครับ
ในช่วงที่รอการแก้ไขวสทแนะนำพี่น้องประชาชนหากต้องผ่านช่วงโค้งร้อยศพควรจะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นแม้ทางกายภาพถนนนั้นจะมีปัญหาเรื่องของการออกแบบแต่สิ่งที่จะช่วยให้เราปลอดภัยในช่วงที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขแม้ว่ารถคุณจะแรงแค่ไหนแต่ต้องไม่ขับเร็วเกินกว่าที่ป้ายกำหนดนั่นก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะช่วยเปลี่ยนให้โค้งร้อยศพกลายเป็นโค้งไร้ศพได้ภัทรดนัยเทศสุวรรณสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน